เรียนเชิญท่านทัศนีบูรณุปกรณ์ครับ
เรียนท่านประธาน เรียนท่านประธานรัฐสภาค่ะดิฉันทัศนี บูรณุปกรณ์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาอยากจะขออภิปรายในเรื่องร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศนะคะอยากฝากท่านประธานสภาไปยังคณะรัฐมนตรีที่เป็นผู้เสนอนะวันนี้มีท่านรองนายกมานั่งฟังด้วยดิฉันขอบคุณมากนะคะท่านประธานคะ การออกเสียงประชามติต้องถือว่าต้องถือว่านะคะท่านคะบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย อันนี้ท่านถือว่าอันนี้ เป็นบุคคลย่อมมีสิทธิ์นะคะท่านคะแต่ท่านคะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในการลงประชามติเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมามีการใช้กฎหมายนะคะ แสดงที่ใช้กฎหมายกับคนที่มีแสดงความคิดเห็นที่เห็นต่างกับ รัฐบาลในตอนนั้นนะคะในร่างรัฐธรรมนูญหกสิบ การทำประชามติเนี่ยดิฉันว่า ประชาชนยังมีความสับสนอย่างมากเลยโดยเฉพาะคำถามพ่วงที่ท่านให้สวซึ่งไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนเลยแต่สามารถมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ดิฉันว่าประชาชนสับสนมากนะคะสว มีอายุห้าปีสสเราอยู่ได้สี่ปีก็หมายความว่าสวเลือกนายกรัฐมนตรีได้สองครั้งสิคะนะคะอันนี้ประชาชนก็ยังสับสนอยู่ยังฝากอยากฝากคณะรัฐมนตรีนะคะการทำประชามติท่านต้องให้สิทธิกับคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ใช่ความที่ไม่ใช่ว่านี่ท่านมีความคิดเห็นต่างกับท่านแต่ต้องได้รับโทษจับกุมคุมขังท่านคะดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่แสดงความคิดเห็นในเรื่องร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่มีความคิดเห็นต่างท่านเชื่อไหมคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าความแค่ความคิดเห็นต่างของดิฉันแค่นั้นนะคะ ท่านต้องเอาตำรวจทหารจับกุมดิฉันไม่ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวนะคะท่านดิฉันดีใจมากวันนี้ดิฉัน อาดิฉันน้องสาวดิฉัน และผู้เกี่ยวข้องอีกสิบห้าคนดิฉันงงไปหมดการแสดงความคิดเห็นคิดเห็นต่างเท่านั้นนะคะ คิดเห็นต่างในรูปแบบจดหมายซึ่งดิฉันไม่รู้นะวันนี้ดิฉันยังไม่รู้ว่าการส่งจดหมายมันผิดกฎหมายข้อไหนด้วยซ้ำนะคะแต่เชื่อไหมคะท่าน ตำรวจตั้งข้อหาดิฉันอะไรบ้าง ดิฉันนะคะตัวดิฉันเอง อ้างยี่ค่ะท่านซ่องโจรค่ะท่าน หนึ่งหนึ่งหกประชามติดิฉันรับได้แต่ดิฉันงงค่ะดิฉันงงมากดิฉันคืออ้างยี่ดิฉันคือซ่องโจรค่ะท่านดิฉันอยากถามท่านรองนายกวิษณุนะคะฐานะกูรูทางกฎหมายดิฉันนี่นะคะผิดอ้างยี่ซ่องโจรตรงไหนคะท่านนะคะ แล้วนะคะ จากดิฉันนะคะท่านดิฉันอยู่วันนี้ดิฉันต้องไปอยู่ชุดนักโทษ ดิฉันเข้าเรือนจำหญิงด้วยนะคะท่านนอกจากปรับทัศนคติที่มทบสิบเอ็ด เจ็ดวันดิฉันเข้าไปอยู่ในเรือนจำหญิงอีกยี่สิบเอ็ดวันใส่ชุดเหมือนกันค่ะท่านค่ะเหมือนกันแยกไม่ออกนะคะว่าดิฉัน ผิดเพราะอะไรแต่ดิฉันใส่ชุดเหมือนกับคนค้ายาค่ะท่านค่ะ เหมือนกับนักโทษฆ่าคนดิฉันเหมือนกันเลยค่ะแยกไม่ออกนะคะเพราะคนดูไปทั่วไปทั่วมายังยังคิดว่าหน้าอย่างดิฉันเหรอคะที่จะไปค้ายาหรือฆ่าคนแต่ดิฉัน งงค่ะดิฉันผิดเรื่องส่งจดหมายที่ตู้ไปรษณีย์นะคะ แล้วท่านประธานคะท่านคิดตามนะคะท่านคะจากเหตุการณ์ที่ผู้มีอำนาจดำเนินคดีกับผู้เห็นต่างไม่ใช่ดิฉันโดนคนเดียวยังมีอีกมากมายที่โดนนะคะท่านแล้วท่านมาบอกกันว่าการทำประชามติเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมในวันนั้นคนรับร่าง สิบห้าจุดแปด ล้านคนไม่รับร่าง สิบจุดห้าเก้า ล้านคนท่านคะถามใจท่านดูค่ะ การทำประชามติวันนั้นมันบริสุทธิ์แค่ไหนคะท่านคะ มันบริสุทธิ์แค่ไหนดิฉันไปอยู่ในเรือนจำดิฉันไม่มีโอกาสจริงๆวันนั้นไม่มีโอกาสที่จะมาใช้สิทธิ์ในการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญดิฉันไม่มีโอกาสนะคะแต่ว่าดิฉันออกมาดิฉันออกมาดูบัตรนะคะบัตรดิฉันก็คิดว่าพี่น้องประชาชนยังสับสนดิฉันดิฉันดูเองดิฉันยังสับสนคำถามร่างก็ตัวหนังสือเล็กนิดเดียวนะคะเล็กมากๆดิฉันยังฝากฝากท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีนะคะอยากให้ท่านทำในการทำประชามติครั้งต่อไปให้ท่านเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะให้ได้แสดง สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นรณรงค์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นต่างหรือความคิดเห็นเหมือนท่านทุกคนมีสิทธิ์นะคะท่านอย่านะคะท่านอย่าปิดปากพี่น้องประชาชนอีกเลยนะคะไม่งั้นมันจะไม่มีประโยชน์เลยกับที่ท่านเสนอร่างวันนี้ค่ะร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติในวันนี้ถ้าท่านยังปิดปากพี่น้องประชาชนอย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านก็จะได้ ความอัปยศในการผ่านร่างรัฐธรรมนูญดิฉันไม่อยากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้จริงๆอยากฝากท่านประธานนะคะไปยังท่านคณะรัฐมนตรี ที่เป็นผู้เสนอท่านต้องให้ประชาชนใช้สิทธิความเป็นประชาชนของเขานะคะในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นในการรณรงค์ดิฉันขอบพระคุณค่ะ